เฮ้ยปวดหัวยายจ๋า มันต้องผ่านไปให้ได้ ปัญหาชีวิตเมียฝรั่งเจ็บป่วยนอนปางตุย ผัวก็ไม่เป็นตา รำคาญพอนอนร่วมไม่ได้ สุดแสนทรมาน ไล่ยังกะหมูกะหมาเพราะบ้านมันเป็นของเขา เนาะ มีใครบ้างเนาะมีพี่มีน้องบ้างเนาะมีพ่อมีแม่เคยถามบ่เนาะเห็นลูกเงียบไปนี่เคยเกินบ่เนาะว่าชีวิตลูกเป็นยังไง โพสต์ในเฟซบุ๊กสุดจะเศร้าอยากจากโลกนี้ไปทุกข์เหลือเกินกำลังใจไม่มี สะกิดหัวใจพวกข้าเจ้าแดบ่เนาะ สะกิดหัวใจพวกข้าเจ้าแดบ่เนาะ รู้สึกห่วงเป็นอย่างน้อสบายดีบ่ รักษาสุขภาพเด้อเข้มแข็งเด้อบ่ไหวกลับมาบ้านเฮาเด้อ นะกินพริกกินเกลือกินข้าว อยู่บ้านเฮาก็ยังดีคำนี้ถ้าคนคนหนึ่งนะที่ทุกข์ นะเจอปัญหาชีวิต และสุขภาพเจ็บป่วยอยู่เนี่ยบอกเลยนั่นคือยาใจจากสวรรค์ ส่งให้เขามีพลังรักษากายรักษาใจส่งให้เขามีพลังลุกขึ้นมาสู้ชีวิตส่งให้เขามีกำลังใจเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาและเคลียร์ นะและกระตือรือร้นหาเงินได้มากกว่าเดิมเพื่อที่จะกลับไปหอบกอดเอาพลังนั้น จากคำว่าพ่อและแม่พี่และน้องคนที่เมียฝรั่งคนหนึ่งช่วยเหลือ เจ็บปวดหัวใจเวลายายจ๋าได้ฟังตรงนี้สาธุบุญ นะยายจ๋ายังโชคดียังย้อนเข้าหาตัวเองเสมอหลายคนบอกว่าฟังวิดีโอทีไรมึงย้อนเข้าหาตัวเองมึงทุกทีเนาะเอา ค่อยก็รู้สึกว่าค่อยโชคดีเด็ ว่า ค่อยยังได้คุยกับแม่ ค่อยยังได้ยินเสียงพี่น้อง นะ ยังกล้าที่จะดุกันทะเลาะกันขัดใจกันเรายังมีกันและกัน เข้าใจปะ นะแต่หลายๆคนที่ลอยแพ หลายๆคนที่ไม่กล้าคุยกับครอบครัวนะแล้วที่ไม่รู้จักยายจ๋ามาก่อนแล้วมาเล่าความทุกข์ในความรู้สึกเจ็บปวดแล้วนอนน้ำตาไหลร้องไห้สะอื้นทึดๆอยู่หน้าจอโทรศัพท์กับยายจ๋าเนี่ย นะ ยายจ๋านี่บอกตรงเลยนะอยากไปกอด ทุกๆคน นะ เพื่อผลักดันเป็นกำลังใจทั้งดุทั้งปลา <sighs> เพื่อที่จะต้องเข้มแข็งเพื่อถอยหลังมารักตัวเองสักกี่คน แต่ก็ขอบคุณนะ มันก็คงจะเป็นบุญเก่ากรรมเก่า แต่ชาติปางก่อนนะ ทุกคนนะ อาจจะได้เป็นคนที่ได้ช่วยชีวิตยายจ๋ามาก่อนเนาะ วันนี้เราถึงได้มาอยู่ตรงนี้ในโลกออนไลน์เพื่อกอดคนที่ร้องไห้เดียวดาย คนที่ไม่เหลือใครในต่างแดน โดยที่เราไม่รู้จักกันมาก่อน คนคนหนึ่งจะสุดขนาดไหนที่กล้าจะเปิดหน้าจอ หรือโทรศัพท์มาร้องไห้กึกกึกกึกกับเราเนี่ยนะ แล้วอยากฝากถึงทุกๆคนว่าชีวิตวันนี้ถึงแม้เราไม่มีใครนะ ได้คุยกับยายจ๋าแล้วก็หวังว่าบุญนำพาจะทำเป็นแรงผลักดันให้เจ้าลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นแก้ไขตั้งสติรักษากายรักษาใจ เพื่อก้าวข้ามตรงนี้ให้ได้ คำหนึ่งยายจ๋าจะเสียใจที่สุดของที่สุดกับการได้คุยกับทุกคนคือ ไม่อยากอยู่แล้ว ไม่ไหวแล้ว อยากหลับไม่ตื่นแล้ว คำเหล่านี้มันเจ็บมากสำหรับยายจ๋า ถ้าคุณเจ้าของเรื่องทุกคนไม่เห็นคุณค่าในตัวเองนะ ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง ยายจ๋าก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่มันเจ็บ มันกระแทกกลับ มันมากองอยู่ตรงเนี้ย กองอยู่ในหัวใจยายจ๋าที่ห่วง แต่ก็ต้องทำใจ ชีวิตใครชีวิตมันนะฮะ เราทำได้แค่นี้ เรามีโอกาสได้ฟังแต่สิ่งที่เราแนะนำไปเขาจะใช้หรือไม่ใช้นะ เขาจะตั้งสติเพื่อรักษากายใจตัวเองหรือไม่ มันก็เป็นสิ่งที่ตัวเขาจะต้องตัดสินใจเองโดยที่ยายจ๋าวางโทรศัพท์แล้วมานั่งห่วงจะเป็นยังไงฮ่อจะนอนไหม จะคิดไม่ดีไหม นู่นนี่นั่น คำเนี้ยบอกเลยนะยายจ๋าพูดแล้ววันนี้ว่า อย่าพูดได้ไหม แม้กระทั่งเขียนมาหายายจ๋าเนี่ยว่า ลาแล้วนะ ไปแล้วนะ รู้ไหมว่านั่นคือการทิ้งอะไรที่จะมาก อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกยายจ๋าเลย กับการได้พูดได้คุย ได้ระบายความรู้สึกของคุณออกมาบอกตรงๆ เพราะมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครช่วยใครได้กับปัญหาที่เกิด เพราะสิ่งที่เกิดเราพลาดด้วยตัวเราเองย้ำทำไมถึงย้ำคำว่าพลาดด้วยตัวเอง เราเลือกผิด เราพลาดแล้ว เราต้องตั้งสติมีสติ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ มันต้องมีทางออก อย่ายอมตุย อย่าคิดทำร้ายตัวเอง ทั้งๆที่โดนคนอื่นทำร้ายยังไม่เจ็บเท่ายังไม่บาปเท่ายายจ๋าขอฝาก ที่เราคิดจะทำร้ายตัวเอง สิ่งนี้มันเกิดขึ้นวิบได้กับทุกคน ตัวยายจ๋าก็เกิดมาแล้ววัดด้วยชีวิต แต่ผ่านพ้นตรงนั้นมาได้ปฏิญาณตนอย่าได้คิด ชีวิตเรามีค่ามันอาจจะเป็นฟ้าหลังฝนถ้าบอกว่าเป็นกรรมตอนนี้เราก็ยอมรับกรรม สู้มันให้เต็มที่ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็ทั้งปัญหาชีวิตคู่ นะ เวลากรรมมันอาจจะไม่ยาว คิดอย่างนั้น พรุ่งนี้ก็เช้ามันอาจจะดีขึ้นฟ้าหลังฝนมันย่อมสวยงามแน่นอนเราต้องมีฟ้าหลังฝนเพียงแค่เราเข้มแข็งอึดอึดอึดสู้ช่วงนี้มันให้ได้และให้มันผ่านพ้นไป วันๆด้วยสติ เพราะอารมณ์ นะยิ่งทำให้พัง ยิ่งความคิดเจ็บเจ็บซ้ำๆนั่งถามทำไมถึงเกิดขึ้น มันไม่ช่วยให้เรา ดีขึ้น ขอบคุณกับมันท้าทายกับมัน เข้มแข็งกับมัน อยู่มันให้ได้ทั้งๆที่เจ็บ นะ ให้มันผ่านพ้นไปวันๆ คำว่ารักษากายรักษาใจไม่มีใครทำให้เราได้ นอกจากตัวเราจะดึงพลังในตัวเราขึ้นมา คนที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลในนาทีสุดท้ายเขาก็ยังภาวนาหวัง ขอให้ได้ตื่นอีกพรุ่งนี้เพียงวันเดียวแต่เรายังแค่มีชีวิตอยู่เราเพียงแค่ป่วย เราไม่ใช่โรคที่แบบกำหนดวันตุย เราไม่ใช่โรคที่กำหนดวันตุยเพราะฉะนั้นมันก็หาย มันมีเวลาหายมันต้องหาย เรายังมีชีวิตที่จะดีขึ้นไปอีกเราไม่ได้เป็นโรคร้าย แต่หัวใจเราน่ากลัวยิ่งกว่าร้ายยิ่งกว่า เพราะอ่อนแอกับความรู้สึก นะ จังหวะของชีวิต เชื่อยายเถอะ <sighs> เราไม่ได้กำลังใจจากใคร ยังไม่ น่าเสียใจเท่าตัวเอง ไม่ผลักดันและกอดกำลังใจให้กับตัวเองเพราะสิ่งที่จะปลุกให้เราสู้ทุกอย่างได้ มันอยู่ในตัวเราไม่ใช่ยายจ๋า ไม่ใช่ใคร ไม่ต้องไปวิ่งร้องขอใคร อึบอึบ ฮึด นะดึงพลังสุดท้ายของเรามายังไงก็ก้าวผ่านได้ทุกคน เฮ้ยปวดหัวยายจ๋า มันต้องผ่านไปให้ได้ ย้ำ แม้เราวันนี้ไม่มีใคร จริงๆ แล้วชีวิตเมียฝรั่งเนี่ย เอาตรงๆ นะ หลายๆ คนเนี่ย เราก็ตัวคนเดียวแล้วอยู่ในต่างแดนเนี่ย ผัวโอเค ยายจ๋านี่ยังมีครอบครัว มีลูกมีหลานอยู่ที่นี่นะ อันเนี้ยหลายๆ คนเนี่ยตัวคนเดียวเลย ถ้าผัวมันไม่เอาเรา เราก็คือคนเดียวโดดๆ เลย แม้เจ็บจะป่วยหรือตุยนะ สุดท้ายชีวิตเราดิ้นรนมาทั้งชีวิตอะนะ เหมือนเคสของพี่เขาเนี่ย คนเดียวมาตลอดทั้งชีวิต ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากคำว่าพี่น้องพ่อแม่นะ ผู้ชายเคยดี ที่ผ่านมามันจบ วันนี้เราก็เพียงแค่ <sighs> เข้มแข็งให้ข้ามไปให้ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วช่วย ช่วย ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับหลายๆ คนที่อยู่ตรงนี้ที่มีความรู้สึกนี้ด้วยนะคะ พี่น้องทุกคน ยายจ๋าขอฝาก <sighs> หนักมากวันนี้